ส,สดีค่ะกำลังเดินทางกันนะวันนี้ออกเดินทางไปคริสต์มาสนะคะคุณไบรอันขับรถแล้วก็เด็กๆแกวิ่งแกงหลับส่วนแอลเลียสวัสดีค่ะกันแอรลียวสวัสดีค่ะกันยกมือด้วยวของขวัญเต็มรถเลยค่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะ นนี่เขาเรียกว่าสเตจไลน์นะคะเห็นแม็กโดนัลไหมเราจะไปแวะซื้อแม็กโดนัลกันอ่ะเรียหิวไหม yes หิวค่ะหนูจะกินอะไรคะ You make noise. Sitting here in the middle of nowhere, <laughs> waiting, waiting for nobody. Moho, Moho, they find Ah! Oh my God! You're <laughs> at a red you light! You're at a red light! There's no cars in the middle of nowhere. In a quarter of a mile, turn right. ไฟด้วยนี่เป็นคาสิโนแล้วก็เป็นโรงแรมนะคะเราก็จะเข้าไอด์ชูกันนะคะ What? ไวดชูด Did I get what? You're g o n get pancakes right? And sauce. น,นี่เราขับรถผ่านโซล่านะคะยาวมากเลย Where? Oh yeah. <c oughs> เฮ้ยทุก o นคือขับรถผ่านหมอกนะคะ <Okay. S 1> ตอนนี้หมอกหนา <no. S 1> มากเลย <No. S 1> มองไม่เห็นเลยโอม ตอนนี้ก็ยึดนี่อยู่โทรศัพท์ All the cows are hiding Cows a r e r there, l o t r t All cows, วัวเป็นไรวัวเป็นโรงงานผลิตนมวัวเต็มเลย The trains. Faster than the train. นี่ก็คือรถไฟขนของนะคะแ้วพวกโรงงานมี้ยเขาจะมีเอีรถไฟอยู่ลางรถไฟอยู่ข้างหลังเอาไว้ขนของ so แล้วเขาก็จะมาใส่ในเป็นถังๆเป็นแทงๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะไปส่งตามตลาด Hi, honey. How are you? Good. How are you? Good. Oh, yeah. Ariel. Ariel, come like, on. They're like it's the one with the big tree, and I go, no, Mom, there's no big tree anymore. Yeah. Hey, Brian. hey what's up? Hey, what's up? Did you hear? They were like, "It's the one with the big tree." Real oh, yes. Arion, and I'm so like, "There's no big tree." Grandma. So is you. Yeah, but when you—I haven't looked at it yet. But when you turn you the corner, people? where'd all your blonde hair go? <laughs> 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 hi, Grandma. Hey. Hi. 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 Good. How are you? Love. Like the whole street. Look at. I know. Yeah, Aaron was here with uh, Tina's car, and I said, "Does Tina oh. know you have that car?" And he says the only reason she gave it to me is so I could wash it. Hi, Angel. Oh my gosh, Hey, honey. Look at me the right there. Where's Gavin? He do not even say hello to me. I know. He's rude. Gavin! Hey, you're rude. I'm telling Santa Claus, you're rude. Don't take it personal. He does it to me, too. I'll come home and he won't even say hi to me when I get home. Oh no. Playing his video game. I need are call. to take the phone call. โอ <This> เคค่ะเดี๋จะพาไปทัวร์บ้านแม่ไบอันนะคะ mm hmm. บ้านหลังนี้เก่ามาก mm hmm. เขาอยู่กันมาตั้งแต่แบบแม่ยังเป็นสาวอยู่เลยนี่เอเดียวมาม่ากับ one guy he had this on อือฮะยะโอเคอันนี้ก็คือโต๊ะก,กินข้าวนี่นะมีขนมเตรียมไว้แม่ไบอันทำเอง แล้วก็ห้องครัวแม่ทำกับข้าวไว้หลอ่อลูกชายเป็นซุปมีประตูมืดออเไม่มีเชิญ the l นร h ออน Hold on อันนี้คือห้องนั่งเล่นอีกอันนึงต้นไม้นะคะทุกปีก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลง <c oughs> นี่ก็ของขวัญส่วนหนึ่งนะแล้วก็จะมีพวกเขาจะสะสมของเก่าอันนี้นะนก็จะมีตุกกตต๊กตาซานตาคลอสวกนนี้ต้นไม้อันหนึง่งอันนี้โตกิงข้าวโตวใหญ่ เขาจะสะสมพวกตุ๊กตาแบบเนี้ยก็จะมีตัวน,นั้นด้วยข้างบนก็จะมีอันนี้เป็นตุ๊กตาเต็มเลยอันนี้คือจากเมืองไทยตุ๊กตานี้จากเมืองไทยตุ๊กตาโอ้อไห แล้วก็พาไปดูห้ออันนี้ห้องไปอัานตั้งแต่เด็กก็อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนี่ห้องไปอัานตั้งแต่เด็กเลยมีเตียงอันนี้หลานไปอันหลานไปอัานตอนกเด็กอันนี้ดู อันนี้น้องแกวินนะคะน,น้องแกวินเกิดนี่แกวินกับอเลียวเปิดไฟกันแล้วก็จะมีห้องอันนี้ห้องออฟฟิศเมื่อก่อนเป็นห้องพี่สาวใบาอัน้นมีห้องก็จะมีตุ๊กตาเพิ่มตุ๊กตาเต็ไมไปหมดตุ๊กตา นี่เปลี่ยนเป็นออฟฟิศแล้วตอนนี้ดูตุ๊กตาสิเต็มหมดเลยปิดไฟอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำปกติเขาจะแต่งทุกปีห้องน้ำอย่างที่บอกบ้านหลังนี้อยู่มาตั้งแต่แม่ใบอันเป็นสาวแต่งงานแล้วก็อยู่บ้านหลังนี้เลยคือประมาณก็แม่ใบอันก็เท่าไหร่อ่ะแปดสิบ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นออฟฟิศอีกอันนี้อ๋อน,นี่น้องเอเลียกับแกวินนี่อันนี้เป็นห้องนอนแม่ไปอ่านไม่ต้องไปดูเนาะอ๋ออันนี้อันนี้ซื้อมาให้แม่ไปอ่านตั้งตอนย้ายมาใหม่ๆเป็นช้างอ๋อน,นี้รูปรูปไปอ่านกับพี่สาวเขาสองคนอันนี้ก็เป็น ไบอ่านเหมือนกันใบอ่านกับพี่สาวอันนี้ก็ใบอ่านกับพี่สาวเขาอันนี้ก็คือใบอ่านมีพี่สาวสองคนนะคะน,นี่ไปอ่านตอนเด็กๆอันนี้หลางใบอ่านอันนี้พ่ออันนี้เป็นพี่อ่อเป็นพ่อเลี้ยงใบอ่าน นนะทีวีแล้วก็จะมีอันนี้ไฟเพลสก็คือเขาเรียกว่าอะไรไฟผิงเมื่อก่อนเนี้ยเขาให้เอเปิดไฟได้เมื่อก่อนนี้เผาเผาฟืนได้เผาแต่ตอนนี้เขาไม่ให้เผาแล้วแล้วก็จะมีรูปเกา่เกาๆรูนนเปเต็ไมไปหมดเลย Oh my gosh แก้ว o k at grandma กรมาพิมเอาจอันนี้ลกกมาพิมเอาแต่พิกเจแกวินอันี้แวอ๋อ thank you แล้วก็อันนี้แกวินแอรีลอันนี้ของแอรีเขาก็จะเก็บไว้หมดเลยดูอันนี้ดีรูปน้องแอรีัลเห็นไหมรูปแกวินก็มี อ๋อแล้วก็มีอันนี้ด้วยอ๋อนี่ไปอันไปอันถ่ายแล้วก็ซันต์คอร์อ๋ยนี่คือแกเร็ไบอันออนี่คืหลานไปอันอ๋อกวินอันนี้แกวิน แล้วก็นี้ with um huh no it's my video I have a YouTube this one น้องแอเรียลครั้งแรกถ่ายเรื่อการแสะครร้องไห้ oh my gosh อ๋อแล้วก็ดูอันนี้ อ๋อแล้วก็มีอันนี้ด้วยอันนี้ก็นอันเลี้ยวอันนี้นะคะ <Okay. S 1> เขาก็จะทำซุปมิตบอลเป็นลูกชิ้นอนะบบันด i ก a s <und> i s it Mexican อ๋อเป็นอาหารเม็กซิกัน <In> Mexican, แล้วก็จะมีอันนี้เป็นซุกินี่แล้วก็แครอทแล้วก็กะหล่ำปี <In> แล้วก็มีมะเขือเทศอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็จะกินกับอันนี้อันนี้จะมีไส้อยู่ข้างในเดี๋ยวเปิดไส้ให้ดูอันนี้ What is this called again? Beer Beer Rock Beer Rock German Beer Rock Beer Rock c o m e here show it how to say? it Beer Rock Beer Rock เป็นอาหาร What's it German? เป็นอาหารเยอรมันนะคะเยอรมันเยอรมันก็จะเป็นขนมปัง แล้วก็จะมีไส้อยู่ข้างในเปิดไส้ให้ดู It's beef right? Beef It's ground Yeah, cabbage, pepper Yeah ก็จะมีเนื้อโบดแล้วก็มีผักกะหล่ำปีแล้วก็มีพริกไทยดำอ๋อแล้วก็อันยันก็คือหอม No cilantro, oregano นะแล้วเขาก็จะกินอันเนี้ย กับซุปอันนี้กินทุกปีทำทุกปี It's good <S <Huh>? What This is good Oh it's already hard bite right? Huh s Good <S <Yeah. S 1> อร่อย Hmm Hmm เหมือนไรเนี่ย I put a lot of pepper I think I put too much Mhm Mhm t u t เหมือนประมาณรสชาติประมาณขนมปังหมูหยองบ้านเราจะเป็นไส้เนื้อได้ฟิลประมาณนั้นกินกันนะ